หนุ่มกรรชัยฟาดกลับทำจุกหลังเจอคอมเมนต์ชาวเน็ตให้เปลี่ยนพิธีกร ฟาดกลับแรงทำจุกเจอชาวเน็ตให้เปลี่ยนพิธีกร เรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งพิธีกรเบอร์ต้นเลยก็ว่าได้สำหรับหนุ่มกรรชัยที่แขกรับเชิญแต่ละคน มักจะอกสั่นขวัญผวาเมื่อเจ้าตัวจี้ให้ตอบคำถาม บอกเลยว่าฝีปากไม่เป็นสองรองใครเลยจริงๆ กระทั่งเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกหก เจ้าตัวได้อ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตรายหนึ่งที่บอกว่าให้เปลี่ยนพิธีกรในรายการโหนกระแส แต่งานนี้พ่อตอกกลับฟาดจุกทำเจ็บจี๊ดกันเลยทีเดียว ซึ่งหนุ่มกรรชัยก็ได้เอ่ยปากพูดในรายการโหนกระแสว่ามีคนหนึ่งส่งเข้ามาตอนนี้นะครับ คุณชื่ออะไรอ่านยากเหลือเกิน อยากให้เปลี่ยนพิธีกรบ้าง อยากให้คนอื่นได้ลองทำบ้าง ด้านเจ้าตัวเลยตอบกลับว่ารายการกูครับ จะมาเปลี่ยนอะไรครับ อยู่ที่การตัดสินใจของกูครับ ตลกนะเราอ่ะ หยอกหยอกไม่ต้องเปลี่ยนครับ รายการกูวงเล็บหัวเราะหยอกหยอก แต่หากย้อนกลับไปเรียกเสียงฮือฮาหลังพิธีกรอย่างแคน อติรุธมีโอกาสทำหน้าที่แทนหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย หนึ่งวันนั่งแท่นเป็นพิธีกรดำเนินรายการโหนกระแสเนื่องจากพี่หนุ่มติดภารกิจไม่สามารถมาจัดรายการได้ หนุ่มแคนได้เผยความรู้สึกลงในอินสตาแกรมส่วนตัวถึงความรู้สึกเบื้องหลังการทำงานว่า เมื่อคืนนอนไม่หลับครับ การมาแทนรายการโหนกระแสผมบอกเลยว่ากดดันตนเองหนักอยู่เหมือนกัน แต่ก็ตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุดนำเสนอเรื่องราวของคนที่เดือดร้อนให้ได้รับผลที่ดีที่สุดขอบคุณสำหรับคำแนะนำและกำลังใจจากทุกคนครับ ขอบคุณพี่หนุ่มที่ไว้วางใจ และให้โอกาสได้ทดลองทำรายการ คือพี่หนุ่มน่ารักมากอ่ะ ส่งกำลังใจให้ตลอดเลย